เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ครับผมจะมาทำอะไรแปลกๆ คือผมแบบเกิดความคิดแบบหนึ่งมาตั้งนานละ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะฮะ ถ้าเกิดใครที่เห็นชื่อคลิปหรือว่าเห็นหน้าปกแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะว่าคลิปนี้ผมจะมาทำอะไร ใช่ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำด้วงครับผม แต่ว่าปกติเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่ด้วงผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยด้วงผมอยู่ที่ 2 ล้านนะ พลังอยู่ที่ 2,680,000นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู status ของด้วงดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ 27,000นะครับ เลือด2ล้าน7ครับผม คือหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าด้วงเนี่ยยิ่งเลือดเยอะยิ่งค่า HP มันเยอะ มันยิ่งแบบมีโอกาสที่จะแบบว่ายืนได้นานขึ้น แล้วก็ยิ่งสะท้อน damage กลับไปได้มากขึ้นเท่านั้นครับผม แต่ว่ายังไม่มีใครเลยนะที่จะกล้าเอาด้วงเนี่ยไปทำเป็นสาย damage ซึ่งผมอ่ะอยากลองมากเลยนะครับสำหรับของของด้วงผมตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดูของของด้วงผมดีกว่านะครับ ของของด้วงผมเนี่ยตอนนี้จะเป็นชุดสูททั้งเซตเลยนะ ซึ่งชุดสูททั้งเซตเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยครับผมเป็น HP ล้วนๆเลยนะ ก็จะเป็นของทอง 2 ชิ้นนะฮะที่เลเวล 100 หมดแล้วนั่นเองนะครับผม แต่วันนี้ครับผมจะเอาด้วงมาเปลี่ยนสายจากสายสะท้อนสายเลือดเยอะมาเป็นสาย damage pure ๆเลยดีกว่า ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าด้วงที่เกิดเปลี่ยนเป็นสาย damage pure ๆเนี่ยมันจะเถื่อนสักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลย ผมขอเปลี่ยน item แป๊บนะครับผม เอาล่ะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยน item ให้ด้วงผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดู item ของด้วงผมดีกว่านะครับด้วงผมนี่ครับกดไปที่ item เลยนี่ครับถ้าเกิดเป็นสาย damage เนี่ยเราก็ต้องนี่เลยใช่ไหมเป็นสายป่าเถื่อนเซตป่าเถื่อนครับผมก็นี่ครับจะเป็นแบบเซตป่าเถื่อนที่แบบว่าบวกโจมตีแล้วก็นี่ไง damage cri บวกโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ป่าเถื่อนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยตรงรองเท้าเนี่ยตรงข้อเท้าผมจะใส่เป็นโจมตีกับผลต้านทานนะคือ damage นี่ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมดู damage ครับ damage นี่ 420,000นะครับผม damage ด้วง 420,000 จาก 200,000 กว่าใช่ไหมครับแล้วก็การ์ด buff เนี่ยผมได้เปลี่ยนเป็นการ์ด buff ที่บวก damage ทั้งตัวเลยนะแต่ว่าผมก็จะยังไม่ตีบวกให้มันบวกดาวเยอะเท่าไหร่เพราะว่าแบบว่าดาวมันหมดไงดาวเราไปใช้อย่างอื่นหมดไงประเด็น ทีนี้เราก็จะใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมก็คือก่อนที่ผมเนี่ยจะมาทำคลิปคลิปนี้นะฮะพอดี quest ใน House ผมมันแบบให้ทำพอดี จากนั้นเนี่ยมันมี quest หนึ่งนะครับที่ต้องมาสู้กับราชาทะเลลึกใช่ไหมครับผมก็เลยเอาด้วงของผมเนี่ยมางัดเจ้าราชาทะเลลึกเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าระหว่างด้วงกับราชาทะเลลึกเนี่ยใครจะโหดกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับเซตที่ด้วงใส่ยังเป็นเซตชุดสูทอยู่นะเป็นเซตเดิมอะแล้วก็ยังเน้นเลือดอยู่สำหรับชุดของเจ้าราชาทะเลลึกนะครับก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับจะเป็นแบบ HP cri HP โจมตี HP HP โจมตี ประมาณนี้นะครับก็คือจะเน้นเป็นเลือดแล้วก็โจมตีแล้วบอกไว้เลยนะครับว่าโจมตีของราชาทะเลลึกเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดเลยแล้วก็ HP เนี่ย 240,000 ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าราชาทะเลลึกกับด้วงเนี่ยถ้าเกิดสู้กันใครจะชนะคือตอนที่ผมทำอ่ะต้องบอกว่าพลังของราชาทะเลลึกเนี่ยเยอะกว่าด้วงเลยนะด้วงตอนนั้นแค่2.6 ล้านกว่าๆนะ2.6 ล้านต้นๆสำหรับราชาทะเลลึกเนี่ย2.7 ล้านนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้อวยตัวไหนตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบกลางๆนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นวิดีโอให้ดูแล้วกันโอเคไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่จบวิดีโอกันไปนะฮะเป็นด้วงที่ชนะมาได้ก็ถ้าเกิดเห็นหลอดเลือดข้างบนมันแบบเป็นขีดที่มันไม่ค่อยเต็มก็คือมันบั๊กอ่ะคือมันบั๊กอะแหละผมไม่รู้จะแก้ยังไงพอดีผมเล่นในคอมนะคือในคอมบางทีก็อาจจะมีแบบปัญหาแบบว่าภาพมันบั๊กนิดหน่อยๆนะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเอาด้วงเราไปลองใช้จริงกันเลยดีกว่านะครับเราลองไปสู้ในโหมดนี้ครับ arena สุดยอดนะครับหรือว่าโหมดปีนเขานั่นเองนะครับผมโอ้โหนี่ครับเราไปประลองปีศาจนะนี่คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคนนี้เขาก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยโหดใช้ย่อยเลยไม่ใช่เล่นๆนะฮะคือแบบโอ้โหแต่ละคนเนี่ยแบบคือเป็นหัวกะทิแห่งวงการ ONE PUNCH MAN นะฮะมาเรามาสู้กับคุณมิ้งดีกว่ามาดูซิว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับผมเฮ้ยฝั่งเขาเปิดก่อนนะเนี่ยฝั่งเขาไวมาก ฝั่งเขาไวแค่ไหนล่ะไวแค่ไหนแต่ก็แพ้ใจคนอย่างเธอ มาดิมาดิยังไง นึกว่าจะไม่ได้พ่นพิษแล้วนึกว่าจะไม่ได้พ่นพิษแล้วแต่ยังได้พ่นอยู่ มายังไง ต่อยมาต่อยมาเฉยๆไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เอาละมันได้เวลาแล้ว มันได้เวลาแล้วนี่ไงกว่าแถวหน้าหายไป3ตัวในเวลาอันสั้นปังปังปังดูราชาทะเลลึกผมต่อยดีกว่า นี่ไงโอ้โหต่อยไป800,000เจอด้วงผมต่อยไป800,000ว่าไงว่าไงล่ะครับ ว่าไงล่ะครับโอ้โหเขา summon ในพวกตัวกีกี้ออกมา ไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับไม่ทำอะไร ต่อยมาดิต่อยมาดิโอ้โหเด้งเลือดเป็นล้านเลยว่ะคุณผู้ชมเขาเด้งเลือดเป็นล้านเลย นี่ไงครับเปิดทางเขาเรียกว่าเปิดทางก่อนจังหวะนี้ครับยังไงครับราชาทะเลลึกต่อยมาแบงต่อยมา2.8 ล้านครับถือว่าแรงจัดๆอยู่ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ Damage มันผมว่า damage มันแบบ คือ damage ด้วงมันไม่ถึงล้านอ่ะจริงๆมันน่าจะแบบจี๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟนแรงยิ่งกว่า iPhone 11 Max นะครับ มาดิ มาดิ นี่ไงคิดว่าด้วงคุณค้ำไหวอ่ะคิดว่าด้วงคุณค้ำไหวอ่ะครับยังไงอ่ะครับ เฮ้ยแต่ด้วงเขาแน่นอยู่นะทำเป็นเล่นไปเด้อ ทำเป็นเล่นไปเด้อด้วงเขาแน่นอยู่ด้วยนะโอ้โหเลือดเต็มหลอดอย่างนั้นอ่ะเลือดเต็มหลอดอย่างนั้นเหรอฮะ นี่ไงเจอด้วงผมซัดหน้าไปดิ ด้วงเขาเนี่ยดูก็รู้นะครับว่าน่าจะเป็นสายเลือดล้วนๆเลยโอ้โหเด้งเลือดทีละล้านเลยอะเด้งเลือดทีละล้านเลยอะโหดจัด ไอ้ไงเจอนี่ราชาใต้ดินผมแล้วก็ด้วงผมต่อยยัดไปไม่ตายครับผมมีไม่ย่อท้อหรือเปล่าอ้าวแล้วเรียบร้อยไปไงเรียบร้อยไปไง โอ้ยเจ๊เอาสายอะไรมาเล่นเนี่ย ทำไปเรื่อยเอาด้วงมาทำเป็น damage เดี๋ยวนะผมไปลองสู้คนนี้ไหมกาลูแต่ผมขอจัดทีมนิดนึงดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่านี่ฮะให้พวกตัวที่แบบว่าเอาตัวที่ไม่ค่อยแข็งไปยืนข้างหน้าแบบเหมือนเอาไปแจกอะ มาลองดูกันดีกว่านะครับสำหรับกาลู ฝั่งผมเปิดก่อนฝั่งผมยังไวกว่าอีกเลยอ้าวกัดก่อนติด3ตัวแบบนี้ยังไงอะครับเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่ายังไงนี่ไงแต่ทีมเขาฆ่าทีมผมได้ก่อนครับคุณผู้ชม มาดินี่โอ้โหราชาใต้ดินผมฟันเบาๆครับล่วงหมดอะล่วงหมดอะ ดูครับด้วงมาโอ้โห 1.2 ล้านเป็นไงล่ะเจอด้วงผมต่อยหมัดธรรมดาเปล่าๆ 1.2 ล้าน บอกเลยว่าจิ๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟน โอ้โหติดพิษ3ตัวโอ้โหแรงแรงเด้อแรงเด้อสูเด้อแรงเด้อมันแรงอยู่เด้อ ไม่ค่อยดีนะ นี่ไง นี่ไงโอ้โหต่อยทีผมบอกเลยว่าจุ๋งจุ๋ง นี่ไงแล้วโอ้โห 1.4 ล้านโอ้โห ต่อยไป 1.4 ล้านอะครับ ต่อยเอาต่อยมาดิต่อยมาดิสะท้อนกลับคืนไปซะ นี่ นี่ไง ต่อยไส้แตกมาล่ะ 1.4 ล้านแล้วดูด้วงผมดีกว่านี่ไงโอ้โหหน้าจอมืดหายไปเลย โอ้โหด้วงที่ไม่ได้มากับดวงว้าวดูนี่สิครับเพชรไม่พอใช้ไงครับคุณผู้ชมกดรับไอเทมก่อนว้าวเอาจริงๆด้วงนี่ก็เล่นมันเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองสู้ในท้าดวลปีศาจกันดีกว่านะครับว่าด้วงเราเนี่ยยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเอา2ตัวนี้ไปด้วยนี่รู้สึกขี้โกงมากนะเนี่ยตัวราชาทะเลลึกกับราชาใต้ดินเนี่ยเอา2ตัวนี้ไปด้วยแบบรู้สึกขี้โกงเกินไปอ่ะผมเอาเก็บเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็เอาปลาหมึกมาใส่แทนแล้วกันเอ้ยไม่เอาเอากบมาใส่แทนแล้วกันคือตอนเนี้ยคือตัวที่แข็งๆจริงๆก็จะมีด้วงเราแค่ตัวเดียวนะที่เหลือก็ตัวกิกกี้ทั้งนั้นเลยดูดิตัวพวกเนี้ยคือปั้นไม่สุดสักตัวนะก็มาลองดูกันดีกว่าว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าทีมเขาก็ถือว่าแน่นจัดว่าเด็ดอยู่นะครับ ทีมผมเปิดก่อนครับผมทีมผมเปิดก่อนมาจังหวะนี้พ่นพิษไปติด3ตัวครับ แถวหน้าผมไปหมดหรือยังแถวหน้าผม เอาดิเอาดิปล่อยลำแสงเลเซอร์มาแล้วยังไม่กระดิกด้วงผมบอกว่าเดี๋ยวจัดการด้วงฝั่งนั้นให้หู2 ล้านหูยเอาดิโอ้โห หมดผมบอกเลยว่าหมดแผง หมดแผงนี่ไงจิ้มไปดิ จิ้มโอ้ยมันหือมันเอือเนี่ย มันหือมันเอือเนี่ยไอเนี่ย ยังไงครับโกลิบัสเคลียร์ตัวหน้าออกจังหวะนี้ด้วงแล้วก็ด้วงต่อยแบบบัก จบเจ้า หน้าจอมืดไปเลย โอ้ให้ด้วงสายนี้ก็โหดอยู่นะแต่ผมรู้สึกว่ามันเด้งเลือดไม่ค่อยแรงนะมีใครรู้สึกเหมือนผมไหมก็คือปกติเนี่ยด้วงของผมเนี่ยถ้าเกิดใส่ของ HP มาทั้งตัวนะเด้งเลือดทีนี่แบบประมาณ1.2 ล้านแต่แบบถ้าเกิดใส่โจมตีมานะฮะเด้งเลือดขึ้นแค่700,000เองนะครับคือข้อสรุปก็คือนะฮะผมว่าใส่ HP อ่ะดีละแต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลองกับหายนะบุกมันก็เหมือนกับเราแบบยังถ่ายไม่เสร็จใช่ไหมน้องๆฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองในหายนะบุกกันดีกว่านะครับว่าด้วงสายโจมตีเนี่ยจะไปรอดหรือเปล่า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอหายนะบุกเปิดก่อนนะครับมาครับผมสร้างทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนเข้ามาในทีมผมเร็วมากๆครับผมเปลี่ยนด้วงมานี่โอ้โหดูซะก่อนเดี๋ยวเจอด้วงผมแล้วก็เอาด้วงไว้ข้างหน้าเลยซอมบี้แมนก็ไว้ข้างหน้าดีไหมให้ซอมบี้แมนนี่ตัวทีเด็ดให้ด้วงผมต้องไว้ข้างหลังซอมบี้แมนไว้ข้างหน้านี่แหละตัวทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำของผมตัว damage เราต้องไว้หลังเด้ ดูครับดูครับเดี๋ยวดูนะครับผู้ชมโอ้โหแถวหน้าตายไปหมดแล้ว ด้วงไปเอ้ย เอ้ยโอ้โห1.8 ล้านว่ะเอาเรื่องยูเอาเรื่องยู1.8 ล้านอะครับยังไง จากกพัดเด็กบอกว่าติดบทขยี้ให้หน่อยสิติดแล้วสวยครับมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ถ้าติดบทขยี้แล้วก็ด้วงเราจะได้โชว์ประสิทธิภาพที่แท้จริง นี่ไงดูครับด้วงเรา ดูครับมีพลังซุปเปอร์ไซย่าด้วยปัง แป้ง2 ล้านมันดิ2 ล้านมันดิต่อยโอ้โห ต่อยที่2 ล้านนี่ถามจริงนี่ด้วงหรือราชาทะเลลึก นี่ไงนะตอนนี้ไม่น่าจะแรงนะเพราะว่ามันไม่มี buff อะไรเพิ่ม ล้านหนึ่งล้านหนึ่งก็จุกอยู่เหมือนกันแหละผมบอกเลย โอ้แต่เลือดแบบเลือดด้วงเราแบบพังงานง้ำค้ำโลกอะ เลือดบอก เลือดด้วงเราแบบไม่ลดอะนี่ไงเราต่อยเบ้อเรียบร้อย2.2 ล้านโอ้โห ด้วงบอกก็มาดิก็มาดิครับด้วงบอกได้หมดทั้งวงการไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็ช่างวงการพระเครื่องด้วงต่อยล่วงหมดนะครับโอ้โหอย่างเถื่อนแต่เชื่อผมนะครับกลับไปใช้ HP อะดีแล้วนะ กลับไปใช้ HP อะดีแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าลองใช้ damage แล้วมันก็ยังไม่ค่อย work นะถ้ากลับไปใช้ HP เนี่ยผมว่า work กว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนคืนดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนเซตเดิมแล้วนะเอาเป็นเซตเลือดนั่นแหละผมว่าน่าจะเหมาะกับด้วงที่สุดละ <laughs> อย่าซนเลยอย่าซนไปทำด้วงสายอื่นเลยเอาเป็นสายเลือดนี่แหละครับผมว่าโอเคละ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากลองอีกเนี่ยผมรู้สึกว่าราชาทะเลลึกเนี่ยมันก็น่าเหมือนกันนะมันก็น่าเอามาลองทำแบบสาย damage pure ๆอยู่นะนี่ขนาดแบบใส่ damage ไม่ pure มากเนี่ย damage มันถึงกับจัดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือราชาทะเลลึกเนี่ยคือมันเป็นสายเลือดนะครับมันเป็นสายที่เน้นแทงอยู่แล้วถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นสายที่เน้นแทงนะครับเอาง่ายๆนะครับเราจะดูว่าตัวไหนเป็นสาย damage สายโจมตีหรือว่าสายแทงเนี่ยเรามาดูตรงนี้ครับง่ายๆเลยเรากดไปที่พัฒนาครับแล้วก็ไปดูตรงปลุกตื่นนะครับที่เป็น up ดาวอ่ะเนี่ยถ้าเกิดเป็นสายที่แบบเป็นสายโจมตีแบบเน้นโจมตีมันจะมีแบบเป็น buff ให้ up อ่ะที่มันเป็นรูปหมัดเยอะนะแล้วก็จะมีหัวใจแค่อันเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นตัวไหนที่มันเป็นสายแทงใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหัวใจ3อันมันจะเป็นหัวใจ3อันแล้วก็จะมีหมัดแค่อันเดียวแล้วก็จะเป็นเกราะใช่ไหมครับเป็นบวกป้องกันถ้าเกิดเป็นราชาใต้ดินใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นสายโจมตีคือเอาจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าราชาทะเลลึกเนี่ยเลือดมันเยอะก็จริงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดแบบทำ damage pure ๆเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนอันนี้ก็น่าลองเหมือนกันเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมลองก็เดี๋ยวก็มากดไลค์คลิปนี้ไปเลยนะกดไลค์คลิปนี้ตามไปเลยแล้วผมจะมาลองให้ดูนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีถ้ามัน work หรือไม่ work นะฮะผมก็จะมาแชร์ต่อสำหรับวันนี้เนี่ยด้วงเนี่ยผมบอกเลยว่าโจมตีไม่ work ครับผม เอาเป็นเลือดอะดีกว่าเลือดยิ่งยืนนานยิ่งสะท้อนได้เยอะแถมเด้งเลือดทีเป็นล้านอย่างโหดอย่างวิดีโอที่เราได้ดูตอนต้นใช่ไหม1-1กับราชาทะเลลึกเนี่ยราชาทะเลลึกที่มีพลังมากกว่านี่ยังสู้ไม่ได้นะฮะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าคือผมไม่ได้อวยฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะเอาจริงๆผมพยายามทำตัวให้เป็นกลางที่สุดแล้วก็แบบอันนี้คือพลัง pure ๆของราชาทะเลลึกนะครับกับด้วงเนี่ยด้วงยังชนะได้ผมคิดว่าแต่ว่าราชาทะเลลึกนะถ้าเกิดมาเล่นเป็นสายโจมตีล้วนๆเนี่ยก็อาจจะชนะด้วงได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาจริงๆคืออยากจะมาลองผิดลองถูกให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่าแบบสายนี้มันอาจจะ work แต่อาจจะไม่ work อะไรเงี้ยเอาเป็นว่าคลิปนี้ด้วงไม่ work ครับผมน้องๆอย่าหาทำก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้
Whoa. Yeah. What?